อันนี้อาการของผึ้งโพรงหลงรังนะครับ คือที่ตรงนี้อ่ะ มันมาอยู่เมื่อวานประมาณช่วงบ่ายนะครับ พอตกค่ำผมก็เลยยกทั้งกล่องไป ทั้งลังไปอยู่อีกที่หนึ่งห่างไปจากตรงนี้ไปอีกประมาณ เกือบ100 เมตรนะครับ พอตอนเช้ามา พอผมยกไปปุ๊บใช่ไหมผมก็เอากล่องเนี้ยกล่องใหม่มากล่องเปล่าๆมา ที่ทาไข่ผึ้งทาฟีโรโมนอะไรเนี่ย เอามาตั้งที่จุดเดิมที่มันเข้าโม แล้วพอตอนเช้าอ่ะผึ้งของ รังที่เข้าเมื่อวานอ่ะมันก็มา กลับมาที่เดิมฮะเพราะมันจำตำแหน่งเดิมอยู่ เดินไปดูรังที่เมื่อวานนะครับมันก็ยังอยู่นะ แต่ผึ้งงานที่ออกมาหากินตอนเช้าๆมันจะจำตำแหน่งไม่ได้ เมื่อกี้เห็นบางตัวก็มี ขนเป็นพวกเกสรดอกไม้มาแล้ว นะครับ ก็เตรียมจะสร้างรังสร้างอะไรกันแล้วแหละ แต่หลงรังอยู่ เนี่ยตอมไงวุ่นเลย เต็มเลยตามพื้นเนี่ย สักประมาณ 40-50 ตัว ก็เดี๋ยวถ้า ยังไงคืนนี้อาจจะ ใช้วิธี จับ ส่งคืนรังนะครับแต่ไม่รู้จะได้ผลหรือเปล่า รังเดิมที่ยกไปเมื่อคืนก็ไม่รู้จะอยู่หรือเปล่า เนี่ย ก็น่าสงสารนะหลงรังแต่ทำไงได้ ตอมเต็มเลย ด้านในไม่มีนะ อันใหม่ ไม่มีตัวนะ มันยังงงๆกับรังมันอยู่ ว่าจะเอาไง หลงรังครับจบ หน่อยอีกรังอยู่ตรงนู้น นะครับ โอ้ยมีกัดกันด้วย ทะเลาะกันละ ประมาณว่ามึงพากูมาทำไมตรงนี้ ทำไมเห็นมีนางพญาเลย รังก็เปลี่ยนไป ทำเลเดิมแต่รังเปลี่ยนไป เพื่อนเพื่อนหายไปไหนหมดมันกัดกันละทะเลาะกันละ น่าสงสารนะครับแต่ทำไงได้ ผมก็ต้องย้ายที่ให้บินอยู่ที่เหมาะสมนะครับเพราะตรงนี้ตอนบ่ายนี่ร้อนมากเลย นะฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวมีความคืบหน้าไงแล้วถ่ายมาให้ดูต่อ